ราคาทองคำยังทำสถิติวันนี้ปรับ เจ็ดสิบห้า ครั้ง รุ่งแรง หกพันหนึ่งร้อย บาท ทองแท่งขายออกบาทละ เจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท ธปท.กำหนดเกณฑ์ซื้อขายออนไลน์
ดี เอส ไอ ดี อี สั่งยกเลิก เอ็ม โอ ยู สแกนม่านตาหลังพบพิรุธเสี่ยงกระทบความมั่นคง เร่งลบข้อมูลอัตลักษณ์บุคคล หนึ่งจุดสอง ล้าน
ผลโพลโค้งสุดท้ายเลือกตั้ง สาม สำนัก ประชาชนภูมิใจไทยยังสูสี อนุทินปราศัยปลุกกระแสยกคลิปอังเคิลโจมตี ยศชนันไม่หวั่นย้ำเจตนาดี
กกต.ขอข้อมูล ธปท.ปมเบิกเงิน สี่ร้อยห้าสิบ ล้านช่วงเลือกตั้ง สอบโยงเลือกตั้งหรือไม่ ขณะที่จังหวัดตรังพบการทุจริตรูปแบบใหม่ผ่านร้านค้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชั่วโมงข่าวเสาร์อาทิตย์นะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คุณผู้ชมอยู่กับคุณอนุชาขำดวง และดิฉันปวีณาฟักทองค่ะ
ครบข่าวครบรถกับ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนับจากนี้นะครับ และเช่นเคยครับ ชวนคุณผู้ชมเข้ามามีส่วนร่วมกับรายการของเรานะครับ มาคุยข่าวกันได้ในทุกช่องทาง ทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของ thai pbs นะครับ วันนี้มีหลากหลายประเด็นนะครับ